สวัสดีจ้าพี่น้องไปจ้ามื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องไปลักข้าวอีแม่ไปขายจ้า มาจ้าพี่น้อง ลักข้าวไปขายจ้า ไปจ้าพี่น้องไปขายข้าวจ้าลักข้าวไปขาย ไปจ้าพี่น้อง อันเวลาเขาแม่ไปขายกันจ้า มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้อง อ่าไปขายข้าวเนาะจ้าไปขายข้าวในอำเภอเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งกันว่า หม้องขายข้าวนี่เป็นจั่งใดเนาะจ้ากิโลละจักบาทเขารับซื้อข้าวกิโลละจักบาท มื้อนี้สาวอีสานสิไปนี่ก็คือสิเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้า ข้าวเหนียวที่ นี่กะถึงฤดูเฮาสิลงเฮ็ดนาแล้วเนาะจ้า ข้าวมันก็สิเหลือเนาะจ้าคือเฮากินบ่เบิดคันเฮาเอาไว้มันก็สิเป็นข้าวเก่าเนาะจ้ามันก็สิค้างปี เฮาก็สิเอาไปขายเพื่อสิเอาเงินมาซื้อปุ๋ยน่ะจ้าลงนาเอาเงินมาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวใหม่ แล้วก็เฮาก็เหลือไว้กินอยู่จ้าอันนี้ก็คือเฮาสิกินบ่เบิดเนาะจ้ามันสิเป็นข้าวเก่าเฮาก็เอาไปขายเนาะจ้า นี่จ้าเฮากำลังเดินทางไปเดี๋ยวสิไปเอาข้าวขึ้นเนาะจ้าเอาข้าวขึ้นรถแล้วก็สิไปขายในตัวอำเภอจ้า สิไปขายในอำเภอหนองพอกเนาะจ้ะไปเบิ่งกันจ้าว่าสาวอีสานสิขายได้จักบาทจ้ามื้อนี้แต่บ่ได้เอาไปหลายดอกจ้าเอาไปน้อยๆนึงบ่ได้มีข้าวหลายดอกจ้าแต่ว่าเฮาน่ะกินบ่ทันเบิดมันก็สิกินบ่ทันเนาะจ้ะมันสิกลายเป็นข้าวเหลืองๆสิข้าวค้างปีนะจ้ะเฮาก็สิเอาไปขายจ้ะไปจ้าพี่น้องไปกันจ้า เดินทางกันเลยจ้า เบิ่งนะจ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหม่องสาวอีสานสิไปเนาะจ้านี่ก็คือสาวอีสานอยู่บ้านสวนเนาะจ้าสาวอีสานก็สิขับรถไกลแน่ประมาณเกือบสองกิโลพู้นล่ะจ้าเพราะว่าสาวอีสานต้องนี่จ้าเดินทางเข้าไปในบ้านอีก เข้าไปในหมู่บ้าน เพราะว่าสาวอีสานนี่อยู่ทุ่งนาแล้วก็เข้าไปบ้านไปเอาข้าวในบ้านก่อนจ้าไปเอาข้าวในบ้านเพื่อสิเอาไปขายเนาะจ้าก็เลยต้องขับรถไกลแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะว่าออกมาอยู่นาเนาะจ้ะเนาะไปจ้าไปกันเลยจ้าไปเบิ่งตอนสาวอีสานเอาข้าวขึ้นรถเนาะจ้าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ว่าบ้านเฮามันเป็นจั่งไหนจ้ามื้อนี้สงสัยคือจั่งฝนสิตกเลยนะจ้าเป็นครึ้มๆเป็นบรรยากาศดีๆเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้าไปเรื่อยๆจ้าขับไปเรื่อยๆสาวอีสานเนี่ยขับไปเรื่อยๆแหละจ้าไปจ้าพี่น้อง อันนี้สาวอีสานรถนี่จ้าขึ้นแล้วจ้าเขานี่จ้าอันนี้ก็สิเป็นทางเข้าอำเภอแล้วเด้จ้านี่สาวอีสานขึ้นทางลาดยางแล้วเด้บ่แม่นมีแต่ทางแดงเด้จ้านี่กำลังเฮากำลังสิไปกันนะจ้าเฮาสิเดินทางเข้าไปในอำเภอหนองพอกนะจ้าเบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้องมื้อนี้ร่มรื่นเนาะจ้าเนาะคือฝนสิตกนี่จ้าสาวอีสานสิมานบ่น้อจ้ามื้อนี้พี่น้อง นี่ล่ะจ้าบรรยากาศอำเภอหนองพอกบ้านสาวอีสานจ้าฮอดแยกไฟแดงแล้วจ้า แยกไฟแดงเลี้ยวขวานะจ้า ไปอำเภอหนองพอกนะจ้านี่จ้าบรรยากาศตอนเช้ารถแล่นวุ้มว่ำวุ้มว่ำจ้าเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนจ้าพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขายพวงมาลัยวันนี้วันพระว่าซั่นจ้ะวันนี้วันพระ นี่จ้าบรรยากาศครึ้มๆเด้อจ้าพี่น้อง สาวอีสานว่าตกแท้ๆจ้ามื้อนี้เฮ็ดจั่งใดก็ตกแท้ๆจ้า นี่จ้าแดดอึมครึมอึมครึมบ่แดดเลยจ้านี่ ตกแท้ๆจ้าพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนเฮ็ดทางกำลังปรับปรุงเนาะจ้า ก็เริ่มเจริญแล้วเด้จ้าอำเภอหนองพอกก็เจริญอยู่จ้า ก็สิฮอดแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง สิฮอดแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็สิเลี้ยวเข้าไปโรงสีเลยเด้อจ้า โรงสีใหญ่รับซื้อข้าวสิอยู่ตรงนี้จ้า เป็นโรงสีของอำเภอหนองพอกเนาะจ้า นี่จ้า นี่เป็น ประสบโชคพืชผลเนาะจ้านี่ นี่ นี่เป็นโรงรับซื้อข้าวเนาะจ้า นี่จ้า เราก็เข้ามาจ้ะนี่ เพิ่นก็สิซื้อนี่ล่ะจ้ะ ก็สิวางอยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นตาชั่งเพิ่นละมั้งจ้ะนี่ นี่จ้ะเป็นตาชั่ง นี่จ้ะ เป็นโรงสี นี่จ้ะ นี่จ้ะราคาข้าวข้าวหอมมะลิ ข้าวนู่นข้าวนี่มันว่าไปดอกจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นโรงสีเนาะจ้ะหม้องเพิ่นรับซื้อข้าวจ้ะ นี่ฮอดแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิไปแล้วเนาะจ้ะ สิเอารถไปเข้า ช่องที่เพิ่นบอกสิให้ไปเทข้าวจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะก็สิถอยเข้าช่อง นี่จ้ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยจ้ะ นี่จ้ะเป็นโรงสี โรงสีใหญ่เนาะจ้ะ นี่จ้ากำลังสิเอาข้าวไปเทเนาะจ้ะ ก็ถอยเข้าไปนี่ก็เป็นข้าวเปลือกที่เขาเจ้าเอามาขายล่ะจ้ะ เต็มเลยจ้ะใน อันนี้ก็สิเป็นข้าวเนาะจ้ะ ข้าวที่เขาเจ้ามาขายเขาเจ้าก็สิมาเทไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ เขาเจ้าก็สิเอาใส่รถสิบล้อรถ สิเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะจ้ะ เขาเจ้าสิแยกกันไว้ นี่จ้ะ ก็สิเป็นโรงสีจ้ะ นกก็หลายเดะจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่จ้ะ นี่สาวอีสานสิพาไปเบิ่งข้าวเนาะจ้ะ ก็สิเป็นข้าวนี่ล่ะจ้า ชาวนานี่ล่ะจ้าเฮ็ด ก็มาขายให้โรงสีจ้า พ่อค้าคนกลาง เขาก็สิเอาไปสีขายให้กรุงเทพกรุงไทยจั่งซั้นล่ะจ้า ออกต่างประเทศเขาก็ได้ราคาดี รับซื้อจากชาวนากะรับซื้อราคาถูกถูกจ้า โลละสิบกว่าบาทนี่ล่ะจ้า เขาไปสีขายก็ได้กิโลละสี่สิบห้าสิบพู้นจ้า จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเราสั่งเนาะจ้า สั่งเทิงรถเทิงข้าวอยู่ในรถนะจ้ะ เดี๋ยวอีกนี่เพิ่นก็สิเอารถกลับไปชั่งอีกเนาะจ้า ตอนนี้ข้าวกิโลละสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์จ้ะ ถูกคักเนาะจ้า ไปขายกรุงเทพแพงแพงจ้ะ ถามนี่เป็นการตรวจสภาพข้าวเนาะจ้า เพิ่นสิเบิ่งว่าข้าวเรานี่เป็นจั่งใด นี่จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ได้เงินแค่เจ็ดพันจ้า ก็พอดีซื้อปุ๋ยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้สาวอีสานก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า